สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า fruit tiles match นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ โอเคเราก็คลิกเข้าไปนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยก็เป็นแอปมาใหม่นะก็เป็นแอปทดลองก่อนเปิดตัวนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับจะได้4บาทต่อ1คนนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะมีคนสมัครต่อจากผม1คนนะครับได้มา4บาทนะ ผมก็จะได้ลองถอนดูนะครับว่าได้จริงหรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยได้หลักๆก็จะเป็นเช็คอินประจำวันนะครับแล้วก็หมุนวงล้อวันละ10ครั้งนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูก่อนสักรอบหนึ่งนะครับเนี่ยมันก็จะ กดไปนะครับ สำหรับแมวตัวนี้เนี่ยผมกดแล้วไม่เห็นได้เพชรขึ้นเลย ถ้าได้ 50,000 เนี่ยมันจะได้รับเพชร 20,000 เหมือนผมกดแล้วมันไม่นับนะ เดี๋ยวลองดูใหม่อีกรอบหนึ่ง จากที่ผมสังเกตดูมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลย ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีไว้ทำไม กดไป จิ้มจิ้มไปนะครับ ก็ผ่านไปนะครับเราก็กดได้รับนะครับถ้าตกเพชร มันมีข้างบนเนี่ยอันนี้ได้ดูโฆษณานะครับ มาดูว่าคะแนนจะขึ้นหรือเปล่านะถ้าเรากดข้ามเราจะไม่ได้คะแนนตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดได้รับมันถึงจะได้คะแนนนะครับก็ขออนุญาตดูโฆษณาไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ30วินะบางคลิป90วิเลยนะครับถือว่าค่อนข้างนานนะ คะแนนพวกนี้เมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่เนี่ย1ล้านคะแนนเท่ากับ10บาทแปลว่า100,000คะแนนเท่ากับ1บาทนะครับ เดี๋ยว กดรับไป โอเคคะแนนขึ้น ผมขออนุญาตกดกลับนะครับแล้วก็กดหน้าหลักนะ ก็ดูตรงนี้นะครับคะแนนผมมีอยู่ ไอเพชรเนี่ยก็คือ1ล้านกับ420,000นะครับ100,000เพชรเท่ากับ1บาทก็มากดแลกไปนะครับก็กดรูปกระเป๋านะ ก็มีโฆษณาเด้ง ก็เป็นปกตินะครับ ก็กดข้ามไป โอเค แล้วก็ ในส่วนของตัวถอนผมไม่แน่ใจว่ากดถอน10บาทแล้วมันจะหายไหม มันเหมือนกับพวกไทยเดลี่ต่างๆนะครับ ในส่วนของเติมเงินมือถือมันมีอยู่6ค่ายนะครับมี168 AIS dtac MyCat Penguin แล้วก็ TrueMove นะครับเดี๋ยวผมถอนเข้า True Money Wallet ก็คือจำนวนเงิน10บาทนะครับก็ลองแลกดู อันนี้มันได้ใส่ศูนย์ไหมเนี่ย เดี๋ยวกดไปก่อนถ้ามัน ไม่ถูกคงให้ใส่ใหม่ โอเค Copy ไป กดส่ง ยืนยันการแลก ปึ๊บ ก็ใช้เวลา 1-3 วัน นี่มันไม่เข้าเลยเหรอ นึกว่ามันจะเข้าเลย โอเค ตัวนี้ เฮ้ย เงินยังไม่เข้าอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เข้า wallet ก่อน เงินยังไม่เข้านะครับ โอเคมาละ ก็มีรูปตรงนี้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวนเงิน 10 บาทนะครับ ก็จ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะ อันนี้ มันก็ขึ้นเป็น Player Max นะครับ มันก็เป็นเหมือนกับเติมเงินอื่นๆนะครับ ประมาณนี้ โอเค สรุปว่าจ่ายนะครับ แต่ก็จะใช้เวลาสะสมสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูการถอนอีกทีนึงว่า มันจะขึ้น 10 บาทเหมือนเดิมไหมเนี่ยมันหายไปนะ ในส่วนของ 10 บาทนะครับ ตัวต่อไปก็ ต้องแลก 50 บาท 100 200 500 แล้วก็ 1,000 นะครับ ต้องรอดูอีกทีนึงว่ามันจะถอนซ้ำตัวไหนได้บ้างนะครับ คือบางอันจะถอนซ้ำได้เฉพาะตัวสูงสุดก็คือ 1,000 นะครับ เช่น ไทยเดลี่ แต่ว่าในส่วนของ Go Daily เนี่ย สามารถถอนซ้ำ200 บาทได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคมากเลย ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ หลักๆผมแนะนำให้ เช็คอินประจำวันนะครับ มันได้คะแนนเยอะนะ แล้วก็ ตัวหมุนวงล้อนะครับ คือมันจะได้ตัวเพชรอย่างเดียวนะครับ ได้ 10 รอบ คะแนนสูงสุดก็คือ 50,000 นะครับ 50,000 ก็ จะได้ 50 สตางค์นะครับ เพราะว่า 100,000 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขอจิ้มไปเร่งไปนิดนึง แดง โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ กดรับไปอีกรอบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะได้กดดูโฆษณา โอเค ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ